สวัสดีครับ NNK Diffie Shop นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีตั้งค่าวัดรอบ 128 สีนะครับ กดครั้งแรกนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วกดแช่ ครับ อันนี้คือ ตั้งสีนะครับ ตั้งค่าสี นะครับ สีมันจะเปลี่ยน พอได้สีที่เราชอบแล้วก็กดปล่อยมือครับ กด ปุ่มล่างนะครับเหมือนเดิม อันนี้คือตั้งค่าพีคไฟสีเขียวครับ นะครับ อันนี้ตั้งไว้ที่ 2,500 นะครับ ถ้าเรากดขึ้นก็ เดี๋ยวนะ 2ปั๊บ ดูนะครับ กดขึ้น จะตั้ง 3,000 ก็ได้นะครับ กด 1 กด 2 กด 3 อันนี้คือไฟสีแดงนะครับ ตั้งไว้ที่ 3,500 ครับ 2 3อันนี้คือเสียงนะครับ ส่วนนี้คือตั้งสูบนะครับ นะครับ 5 6 อันนี้ใช้ตั้งสำหรับรอบที่ไม่ตรงนะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ